ปราสาทตาเมือน จังหวัดสุรินทร์ ปราสาทหินรูปทรงแปลกที่เรียกว่าธรรมศาลา หรือบ้างก็เรียกว่าที่พักคนเดินทาง หรือบ้านมีไฟ เป็นสิ่งก่อสร้างร่วมสมัยกับอโรคยาศาล หรือโรงพยาบาลโบราณในวัฒนธรรมเขมร ซึ่งเป็นปราสาทหินอีกรูปแบบหนึ่งที่พบในประเทศไทย ปราสาทตาเมือนตั้งอยู่ในเขตบ้านหนองคันนา ตำบลตาเมียง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งเป็นศาสนสถานประจำธรรมศาลา เป็นพุทธสถานรูปแบบหนึ่งในวัฒนธรรมเขมร สมัยบายน ที่มีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 18 สร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 จากหลักฐานจารึกที่พบในปราสาทพระขัน ระบุว่าพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 โปรดให้สร้างธรรมศาลา หรือที่พักคนเดินทางจำนวน 121 แห่งขึ้น ในเส้นทางต่างๆ ทั่วราชอาณาจักรของพระองค์ ปราสาทตาเมือนยังเป็นโบราณสถานในกลุ่มปราสาทตาเมือน ที่ประกอบด้วยปราสาท 3 แห่ง ได้แก่ ปราสาทตาเมือน ปราสาทตาเมือนโต๊ด และปราสาทตาเมือนธม ที่กระจายอยู่ไม่ไกลกันมากนัก ตั้งอยู่ในแนวเส้นทางโบราณที่เชื่อมต่อระหว่างชุมชนโบราณในภาคอีสาน และชุมชนโบราณในประเทศกัมพูชา ผ่านช่องตาเมือน ซึ่งเป็นช่องเขาหนึ่งในเทือกเขาพนมดงรัก และน่าจะเป็นชุมทางที่มีความสำคัญมาแต่อดีต ลักษณะของปราสาทตาเมือน เป็นปราสาทหลังเดียวโดดๆ ไม่มีสิ่งก่อสร้างอื่นๆ ล้อมรอบ เดิมอาจมีอาคารไม้สร้างเป็นที่พัก แต่คงผุพังสูญหายไปแล้ว แต่ตัวปราสาทนั้นเป็นศาสนสถานประจำธรรมศาลา ที่ก่อด้วยศิลาแลง มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง 6 เมตร ยาว 18 เมตร โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ซึ่งเป็นประตูทางเข้าสำคัญ ด้านทิศตะวันตกก็มีประตูทางเข้าเช่นเดียวกัน แนวผนังด้านทิศเหนือก่อทึบ แต่ผนังด้านทิศใต้เจาะเป็นช่องหน้าต่าง 5 ช่อง ใช้หินทรายทำเป็นกรอบประตูและหน้าต่าง ด้านในสุดมีหลังคาทรงปราสาทซ้อนกันขึ้นไป แต่ส่วนมุขที่ยื่นยาวมาทางทิศตะวันออกทำเป็นหลังคาทรงประทุน เหนือกรอบประตูทางเข้าด้านทิศตะวันออก มีทับหลังตามแบบศิลปะบายน แกะสลักเป็นรูป พระไภสัชยคุรุ หรือพระพุทธเจ้าแพทย์ ประทับนั่งขัดสมาธิในซุ้มเรือนแก้วเหนือหน้ากาล มีตลับยาวางบนพระหัตถ์ ตกแต่งด้วยลายก้านขดขมวดม้วนอย่างต่อเนื่องอยู่ด้านล่าง ส่วนด้านบนทำเป็นลายใบไม้ในแนวตั้ง เอนเข้าหาศูนย์กลางทั้งสองข้าง มีลักษณะที่สมมาตร นับเป็นทับหลังที่มีความสมบูรณ์สวยงาม ตามแบบศิลปะบายน และแสดงถึงความเป็นพุทธสถานอย่างชัดเจน แม้ปราสาทหินในรูปแบบของธรรมศาลาจะพบค่อนข้างน้อยในประเทศไทย และมีลักษณะหักพัง แต่ที่ตั้งของปราสาทตาเมือนและปราสาทอื่นๆ อีกสองแห่งในกลุ่มปราสาทตาเมือน ก็แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของพื้นที่ ที่อาจเป็นที่ตั้งของชุมชนขนาดใหญ่ และเป็นเส้นทางเชื่อมต่อสำคัญระหว่างภูมิภาคมาอย่างยาวนาน